นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วค่ะ จอมพลนั่งรอ นอนรอ เดินวนไปวนมารออยู่ในห้องนอนเป็นเวลานานแล้ว หญิงสาวก็ไม่ออกจากห้องน้ำเสียที ทีแรกเขาคิดว่าเธอคงเป็นคนใช้เวลาอาบน้ำแต่งตัวนาน เหมือนผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เขาเคยผ่านมา แต่นี่มันเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว มันนานเกินไปแล้ว เขาเป็นห่วงจึงไปเคาะประตูเรียก น้ำมนต์คุณเป็นอะไรหรือเปล่า อยู่ในนั้นมาชั่วโมงกว่าแล้วนะ หญิงสาวกำลังเหยียดขาพิงขอบอ่างอาบน้ำ ในมือถือหนังสือที่แอบหยิบเข้ามาด้วย เธอชำระร่างกายและแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนานแล้ว แต่ไม่กล้าออกไป จึงคิดว่าคืนนี้จะนอนในห้องน้ำนี่แหละ ฉันไม่เป็นไร คือฉันอาบน้ำนานน่ะ คุณง่วงก็นอนได้เลย น้ำมนต์ผมรู้นะว่าคุณไม่อยากออกมานอนห้องเดียวกับผม เปิดประตู ไม่งั้นผมจะไขกุญแจเข้าไปนะ เขาดันรู้ทัน ว้าย คุณมีกุญแจด้วยเหรอ มีสิ ก็นี่ห้องผม เธอลืมคิดถึงข้อนี้ไปเลย แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะเนี่ย คิดแล้วก็เริ่มโกรธพี่สาวฝาแฝด มัวหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องเปิดประตูห้องน้ำออกมา โอ้โห นี่ชุดนอนคุณเหรอ อย่างกับมัมมี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ชายหนุ่มยืนหัวเราะเมื่อเห็นเธอใส่ชุดขาวทั้งตัว โดยตัวเสื้อเป็นคอเต่าแขนยาวจนถึงข้อมือ ส่วนกางเกงก็เป็นผ้าหนาๆ ยาวจนคลุมตาตุ่ม แถมยังใส่เข็มขัดสีขาวไว้ที่เอวอีกต่างหาก ทำไมต้องใส่เข็มขัดด้วยล่ะ เขาถามและยังไม่เลิกหัวเราะ ก็รัดไว้เอวจะได้เล็กๆไงเล่า เธอไม่อยากบอกว่าใส่เพื่อรัดกางเกงไว้ เพื่อเขามาทำอะไรจะได้ยากๆหน่อย เหรอ ผมเคยเห็นแต่ผู้หญิงเขาพอกหน้า หรือไม่ก็เอาผักผลไม้มาแปะหน้าตอนนอน ตื่นมาเจอนี่ถึงกับผวาตกเตียงเลยนะ ยังไม่เคยเห็นใครรัดเข็มขัดเข้านอนมาก่อนเลย เขาพูดขำๆ คุณคงจะนอนกับผู้หญิงมาเยอะสินะ เธอพูดแข็งๆ เขาสะดุ้งเล็กน้อย ลืมตัวไปว่ากำลังพูดถึงผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าภรรยาตัวเองอยู่ ก็ตอนนั้นผมโสดนี่ แต่ตอนเนี้ยผมจะไปนอนกับใครไม่ได้อีกแล้วนะ พูดจบเขาก็ดึงร่างบางที่ห่อตัวเองไว้แน่นหนาเข้ามาใกล้จนอกแทบจะชิดกัน หญิงสาวตกใจรีบเอนตัวไปด้านหลัง แล้วใช้สองมือดันอกกว้างเขาไว้ คุณจอมพล ครับ ชายหนุ่มลากเสียงยาวพร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ตามสัญญาคุณห้ามล่วงเกินฉันนะ ขอหอมแก้มนิดเดียวเองนะครับ เขาออดอ้อน ไม่ได้ นิดเดียวก็ไม่ได้ งั้นขอหอมเยอะๆก็ได้ เขาพยายามยื่นจมูกไปที่แก้มนวล ได้กลิ่นแป้งเด็กหอมจางๆมาแตะจมูก ทำให้หัวใจชายหนุ่มเต้นแรง และยิ่งเมื่อเห็นใบหูของเธอเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูระเรื่อ ก็ยิ่งตื่นเต้น รู้ว่าเธอต้องเขินเขามากแน่ๆ ฮัดเชย โอ้ยนี่คุณใส่น้ำหอมอะไรน่ะ ฉุนจัง พอใกล้กันมากขึ้น เธอจึงได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวเขา มันฉุนจนต้องจามออกมา ฉุนเหรอ จริงเหรอ ชายหนุ่มเริ่มสูญเสียความมั่นใจ เขาคลายอ้อมแขนออกจากเธอ แล้วรีบดึงเสื้อตัวเองมาดม พอหลุดจากวงแขนเขาได้ น้ำมนต์ก็รีบวิ่งไปที่หน้าประตูห้อง คุณจะไปไหน ก็จะไปนอนที่อื่นนะสิ ฉันไม่ไว้ใจคุณ แถมยังใส่น้ำหอมกลิ่นฉุนๆมาอีก หญิงสาวกำลังจะเปิดประตู แต่ชายหนุ่มก้าวยาวๆแค่ 2-3 ก้าวก็ถึงตัวเธอ เขาเอามือยันประตูไว้ แล้วยืนประจันหน้ากับเธอ อย่าไปเลยนะ ผมสัญญาว่าจะไม่แตะต้องคุณเลย นอนที่นี่นะครับ แค่รู้ว่าเธอจะไปไกลห่าง เขาก็รู้สึกใจหวิวๆแล้ว จริงๆกะจะแค่หอมแก้มเฉยๆเท่านั้น แต่ถ้าเธอกลัวขนาดนี้ไม่หอมแล้วก็ได้ คุณจอมพลคะ เรียกพลเฉยๆก็ได้ครับ คุณพลคะ ฉันจะไว้ใจคุณได้ไหม ถามอะไรอย่างนั้นเล่า เขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไว้ใจตัวเองได้หรือเปล่า ฉันจะนอนที่ห้องนี้ ถ้าคุณจะทำตามสัญญาที่ว่าจะไม่ล่วงเกินฉัน เธอรู้ตัวว่าหนีไปไหนคงไม่รอดที่นี่บ้านเขา อย่างไรเขาก็มีกุญแจไขได้ทุกห้องอยู่แล้ว จึงใช้วิธีพูดดีๆแทน ผมก็แค่อยากหอมแก้มคุณนิดเดียวเอง เขาพูดเสียงอ่อนโยน คุณรู้ไหม ยิปซีเคยเล่าว่าหมอแทนก็เคยแค่จะหอมแก้มยิปซีนิดเดียวเองอย่างนี้แหละ แต่ไปไปมามาก็เลยเถิด ฝาแฝดคุณเขาเล่าให้คุณฟังทุกเรื่องเลยเหรอ ใช่ ไม่เคยมีเรื่องปิดบังกันเลย ยิปซียังเล่าเรื่องที่คุณงัดตู้เซฟพ่อตัวเอง แล้วก็ขโมยแหวนเพชรแม่ตัวเองไปอีกด้วยนะ เธอรีบชวนเขาคุยเรื่องอื่น โห เล่าถึงผมด้วยเหรอ ถามจริงๆเถอะคุณพล ทำไมต้องทำอย่างนั้นคะ คุณงัดตู้เซฟเพื่อขโมยแหวนเพชรแม่ทำไม ท่าทางพ่อแม่คุณน่าจะให้เงินคุณใช้เยอะอยู่นะ ดูคุณไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเลย พอพูดถึงเรื่องนี้ ชายหนุ่มก็เกิดเซ็งขึ้นมาทันที เขาเดินไปนั่งที่โซฟาริมหน้าต่าง แล้วเอนตัวลงนอน จ้องมองเพดานอยู่ชั่วครู่ แล้วจึงตอบคำถามเธอ ก็แม่ให้สร้อยทองพี่แทนที่เรียนจบ แต่ผมก็เรียนจบเหมือนกัน แม่ไม่เห็นให้อะไรเลย ผมทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจแม่สักอย่าง แต่เขาทำอะไรแม่ก็ชมเอาชมเอา มีอะไรแม่ก็ให้แต่เขา ผมก็เลยต้องหาทางเอามาเองซะเลย เขาเล่าแค่ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่ไม่ได้เล่าก็คือ เขากับแทนคุณเรียนจบเหมือนกันก็จริง แต่แทนคุณจบปริญญาเอกเร็วกว่าเวลากำหนด ในขณะที่เขาจบปริญญาตรีเกินกว่าเวลากำหนดตั้ง2 ปี แต่ถึงกระนั้นเขาก็คิดว่าแม่ไม่ยุติธรรมอยู่ดี ในเมื่อแม่ให้สร้อยทองพี่ชายบุญธรรมได้ เขาก็ควรจะได้อะไรบ้าง แต่แม่ไม่ให้ เขาก็เลยต้องมาเอาเอง เขารู้ว่าแม่ชอบเก็บเครื่องเพชรไว้ในตู้เซฟในห้องทำงานของพ่อ พอวันที่ทั้งพ่อและแม่ไปงานเลี้ยงตอนกลางคืน เขาก็จัดการงัดแงะตู้เซฟซะเลย เขารู้วิธีงัดมาบ้าง เพราะเพื่อนคนหนึ่งในแก๊งที่ชอบงัดตู้เซฟพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กสอนมา แต่เขาก็ใช้เวลานานทีเดียวกว่าจะสำเร็จ ต่อเมื่อเปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็เห็นทั้งเงินสดและนาฬิกาหรู ราคาหลายล้านบาทของพ่อ แต่เขาไม่สนใจ เขามองหาแต่เครื่องประดับของแม่ เห็นมีอยู่หลายชิ้นทีเดียว แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือกล่องสีแดงที่บรรจุเพชรเม็ดงามอยู่ เห็นเป็นกล่องเล็กๆพกพาง่ายดี ก็เลยหยิบกล่องนี้ออกมา ตอนนั้นเขากระหยิ่มยิ้มย่องในใจที่ขโมยแหวนแม่มาได้ เรื่องเอาไปขายให้ได้เงินมาใช้น่ะ ไม่ใช่ประเด็นหรอก เพราะก็จริงอย่างที่หญิงสาวพูด เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน ในเมื่อคุณอุทัยโอนเงินให้เขาใช้ทุกเดือนไม่เคยขาด แต่เขาอยากให้แม่ร้อนใจมากกว่าที่ของมีค่าหาย โดยที่รู้ว่าเขาเป็นคนเอาไป แต่ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ดันมาเสียแผนตรงที่พี่สาวฝาแฝดเธอมาแฉก่อนที่เขาจะเอาแหวนไปขายนี่แหละ น้ำมนต์เดินมานั่งที่เตียงกว้าง มองคนตัวโตที่นอนกอดอกเหยียดกายอยู่บนโซฟา รอว่าเขาจะพูดอะไรต่อ แต่เขาก็ยังเงียบเหมือนกำลังจมอยู่ในความคิดของตัวเอง เธอจึงมั่นใจว่าคืนนี้เขาคงจะจับจองโซฟานั่นเป็นที่นอนแน่แล้ว เธอซุกตัวไปใต้ผ้าห่มนุ่ม หันมามองไปยังโซฟาก็เห็นเขานอนนิ่งอยู่ จึงเอื้อมมือไปกดสวิตช์ตรงหัวเตียง ไฟในห้องจึงดับลง ล้มตัวลงนอนแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าเธอจะหลับได้ ไม่ใช่เพราะกังวลว่าเขาจะลุกมาทำอะไร แต่เพราะกำลังนึกสงสารที่น้ำเสียงเขาฟังดูเหมือนจะน้อยใจว่าแม่ไม่รัก โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ